มันจะกินไม่หมด
บัดข้าเจ้าย่างนำทางแหมเพิ่นคือบ่เจ็บบ่ไข้บ่ป่วยเนาะ
อืมเพิ่นกินทั้งสั้นล่ะดี
บัดเฮาออดๆแอดๆเนี่ย เจอ กินอันนั้นแน่ประว่าท้องเสียมา เขาเจ้าภูมิคุ้มกันเพิ่นมาดีคักแท้ ใส่หอมๆหัวหอมไปหลายๆเลยครับเพราะว่าเฮาได้มาฟรี อันนี้บ่แม่นเชฟกระทะห่างเด้อพี่น้อง เชฟกระทะหลุย
โดด
บ่แซ่บไปหาหมอเด้อยายบีซิมฝีมือผมบ่นี่ <laughs> เพิ่นน่ะ <laughs> ปีนั้น เลี้ยงวันเกิดน้องมัดอีมัสยาก็กำลัง สี่ห้าขวบเนาะ ไปลำมาได้เงินมากอะ มาเฮ็ดข้าวปุ้นนี่แม่เฮ็ดข้าวปุ้นเฮ็ดยำครัวอยู่หลังบ้าน เฮียนเฮามันก็บ่ได้เป็นลายนี้ดอก บัดนี้ก็ ปิดไฟสิเป่าเค้กสิเซอร์ไพรส์หลานเนาะก็เปิดประตูครัวไว้ก็ปิดไฟหมด Happy birthday to you ออกมาทางหน้าแม่นบ่ล่ะ ไม่น้องมัสยาเป่าเค้ก หมาเลียน้ำข้าวปุ้น หมาเลียน้ำข้าวปุ้นอยู่ในครัวแหม่ยายบี คาบตีนไก่คาบยำคาบเอียงโอ้ยอามเลยมา ก็กินคือเก่าเด้มันเน็ตใหม่บ่ทันแล้วเนาะ ข้าได้ข้าได้ Happy Birthday กันหลาย
เรียบร้อยแล้วจ้า พร้อมเสิร์ฟค่ะ
เอ้ย อืมซิมมือขออนุญาตซิมเด้อครับพี่น้อง อืม บ่แซ่บไปหาหมอ บ่แซ่บจังลองเบิ่งโลด ก้อยปลากระป๋องใส่หอมแดงย่างซุ่มหน่อย หอมแดงพริกสด แม่บีเมียนไหนนะครับ
โดด ลาวๆค่ะยั่วๆโอ้ ขนมจีนห้ากิโล เคล็ดลับน้ำยา แซ่บอยู่ที่หัวปลาทูนะคะ หัวปลาทูนี่ยายแตนห้ามทิ้งนะคะ พอมันลงไปอยู่กับน้ำยาแล้วมันจะอร่อย เออ พร้อมเสิร์ฟค่ะพี่น้อง น้องจ๋า เจ้าเห็นว่า
ใส่ถ้วยบ่
ใส่แล้ว
มันก็ว่าใส่หม้อ
จะใส่ก็เลยไม่ใส่ ก็เลยเปลี่ยนใจ
อืม
เอาไปโหลด
หลายใจเนาะเจ้า
หลายใจผมเป็นคนบ่ได้ใจเดียวเด้
เจ้าเป็นคนหลายใจตัวน่ะ
ใช่
ไม่มีกินไป
บ่คือข่อยเนาะเจ้า ข่อยฮักเดียวใจเดียวเด้อ <laughs> เดี๋ยวนี้ยายแตนหลายใจจ้ะ
เออเป็นคนหลายใจ
อันนี้ว่าง
ว่าง อันนี้มันแม่มันอีหยังเฮ็ดกินได้เพียง
อ่ะ
บ่
บ่แม่นมันบูดสิ
บ่มันเป็นหันบุ
ใจมันบวชแล้วน่ะ
อ่าอันเขาเอิ้นหยังก่อเกาหลีไหมแม่
แล้วกินยังไงเขากินแบบใส่อะไร
เอากระบงแล้วกัน
เหรอนั่นแหละมันไม่รู้จักกินนี่แหละ
มาได้อพี่น้อง
สาเหตุมันนี่
คุณน่ะ
อาเอ๋ยอย่าว่ากินพอ
ไข่ ไข่มันบวม
อุ้ยขวดค่อยอย่าทิ้งนะ